สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือโรงแรมคิริตี้นะคะ ช่อมาวันนี้ช่อมีนัดสัมภาษณ์งานนะคะทุกคน ตอนแรกนั่งอยู่ข้างนอกนะ แต่ด้วยความที่ลมมันแรงเพราะว่ามันติดกับทะเลค่ะ ก็เลยมานั่งข้างใน โรงแรมคือจึ้งมาก แต่ไม่รู้ว่าการทำงานเป็นแบบไหนนะคะ นี่ อันนี้เป็น reception เขานะคะทุกคน ช่อมีนัดตอนบ่าย 2:15แต่ว่าช่อมาก่อนชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะอยู่แถวเนี้ยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอเวลาก่อน รอเวลาคนที่นัดช่อนะคะ โทรมาหรือช่อโทรไปหาเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ขอให้ถึงเวลาก่อน นี่ สวัสดีค่ะ ช่อค่ะ นั่งอยู่ในห้องออกกำลังกายของแฟนนะคะ แล้วก็ตากผ้าด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไร อย่าไปสนใจตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 8มิถุนาไหมคะ สิงหามกรากุมภามีนา มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนามิถุนาค่ะ วันที่8 7หรือ8มิถุนานะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะทุกคน ช่อมีสัมภาษณ์ช่อมีนัดสัมภาษณ์งานนะคะตอนบ่าย 2:15เนาะกับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่มาค่ะทุกคนอยู่ๆก็ไม่มาช่อบอกว่าทำไมไม่โทรบอกก่อน คือเราอะนัดกับเพื่อนนะคะ คือเพื่อนอะเป็นคนฝากเพื่อนของช่อที่อยู่อีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่ว่าทุกคนเห็นในรูปนั่นแหละที่ว่าเราไปเที่ยวด้วยกัน นางเป็นคนบิวดาเขาเรียกอะไรเชิญช่อนะคะ ให้กับเพื่อนนาง คือคนเนี้ยชื่อฟรานซิสกานะคะฟรานซิสกานางชื่อนี้นะคะ ออกชื่อยากจังเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยนางก็แบบว่าโอเคเดี๋ยวบ่าย 2:15เราไปเจอกันที่โรงแรมนี้นะคะช่อก็แบบโอเค ไปเจอนู่น แต่ว่าช่อไปก่อนนะคะช่อไปก่อนครึ่งชั่วโมงทุกคนด้วยความที่เราคิดว่าเออเราไปก่อนแล้วมันจะดีมาก เพราะว่าที่ประเทศสวีเดนอะเวลานี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะช่อก็เลยแบบว่าโอเค เราไปก่อนละกันแล้วเราไปทอเดลุงก็คือไปนั่งใจเย็นที่ตรงนั้นนะคะช่อก็ไปก่อนแล้วก็ไปนั่งก็ได้คลิปนั่นนะคะทุกคนสรุปเพื่อนช่อไม่มานะคะ เพราะว่าลูกชายนางไม่สบายค่ะทุกคนช่อก็บอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะสัมภาษณ์คนเดียวนะคะ ดีใจตอนแรกอะคิดว่าเขาจะไม่รับนะคะ เพราะว่าช่อบอกแล้วเพื่อนช่อนะคะ ที่ฝากงานที่แนะนำช่อไปตรงเนี้ยเขาบอกว่าช่อน่ะมีงานประจำอยู่แล้วนะ ก็คือ 100%อะทำงาน 5 วันอะไรอย่างเงี้ยจะมีวันหยุดก็คือแค่วันหยุดอะอาทิตย์หนึ่งประมาณวันหรือ 2 วัน เพราะว่าเขาจะให้ทำแค่10 40 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยคำตอบที่ได้มาคือทุกคนนางรับค่ะทุกคนนางบอกว่ามันจะเหนื่อยกับเธอไหมถ้าฉันจะเอาวันหยุดที่เธอหยุดอะมาทำงานที่นี่นะคะ ซึ่งถามว่าโอเคไหมช่อนะโอเคมากเลยนะคะ มันอาจจะเสียภาษีเพิ่มมันอาจจะเสียภาษีทุกคนเพราะว่าช่อทำงานเกิน แต่ว่ามันก็หักภาษีในนั้นแล้วในความคิดของช่อ แล้วเราก็คิดว่าโอเค ช่วงที่เรามีกำลังนะคะ ช่วงที่เรามีกำลังกอบโกยได้อะช่อก็อยากจะกอบโกยนะคะเขาต้องการพนักงานอยู่เขาต้องการพนักงานแค่เป็นพนักงาน extra นะคะเขาไม่สามารถให้เป็นพนักงานประจำได้นะคะทุกคนนะคะ เขาให้ทำงานวันหนึ่ง6 ชั่วโมง เริ่ม8โมงจนถึงบ่าย3 แล้วทีเนี้ยพอแบบ8โมงถึงบ่าย3 6ชั่วโมง แล้วห้องนึงช่อก็ถามมาทุกคน อันเนี้ยช่อคิดว่าหลาย ๆ โรงแรมอาจจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ทำงานนะคะ8โมงจนถึงบ่าย3แค่ 6 ชั่วโมง ค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้เขาให้ทางโรงแรมนะคะเขาให้อยู่ที่ 147 โครนบวก semester 17%หรือ 12%นี่แหละค่ะทุกคน คือนางพูดภาษาสเวนเหมือนสำเนียงบ้านนางอ่ะเหมือนชอบพูดภาษาสเวนอะแต่ว่าสำเนียงเขมรสำเนียงไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกไปทางนั้นนะคะ เราก็เข้าใจแล้วแบบ Snälla kan du prata lite slow เราก็แบบว่าพยายามแบบว่า snäll prata sakta หรือว่า can you please slow down little ก็คือแบบภาษาอังกฤษด้วยนะก็มาทั้งภาษาอังกฤษเราก็บอกว่าเราอะพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ไม่เป๊ะเหมือน reception แต่ว่าช่วยเหลือลูกค้าได้ ภาษาสเวนก็ไม่ได้เป๊ะปังมาก แต่ก็คุยได้รู้เรื่องนะคะ ก็นางก็โอเคนั่นแหละทุกคนนางก็เลยมา blanda เขาเรียกอะไรมาผสมทั้งภาษาอังกฤษและภาษาสเวนช่อก็แบบ เออนะคะ แล้วทีเนี้ยนางก็เลยบอกว่า นางน่ะได้ยินเรื่องของช่อมาจากเพื่อนของช่อนะคะ เขาบอกว่าถ้าช่อสนใจที่จะทำงานอยู่ตรงนี้เลย เขาสามารถยัดให้ช่อเป็น100%ได้ เท่ากับเงินเดือนที่ว่าช่อได้อยู่ที่โรงแรมตอนนี้นะคะ ซึ่งช่อบอกก่อนเลยนะคะว่า อันเนี้ย ช่อไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงสามารถทำไมเขาถึงพูดแบบนี้กับช่อนะคะ เขาบอกว่าถ้าช่อทิ้งงานจากโรงแรมสแกนดิกไปที่โรงแรมเขาได้อะเขาจะให้เงินเดือนช่อเท่ากับโรงแรมสแกนดิกเลยนะคะ ก็คือ 27,000นะคะ แล้วทีนี้ช่อบอกว่าเออช่อยังไม่เอา บอกก่อนว่าช่อยังไม่เอาเพราะว่าอะไรหนึ่งเราไม่รู้ว่าคนที่เราจะร่วมงานด้วยอ่ะเป็นประเภทไหนเป็นแบบไหนนะคะ คือวันนี้ก่อนที่ตอนที่สัมภาษณ์อะไรเสร็จนะคะ ว่าเออ เงินเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พาช่อขึ้นไปบนห้องนะคะ ไปดูว่าห้องเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่า1ชั่วโมงอ่ะต้องทำให้ได้3ห้องนะคะ เราก็โอเค60นาที3ห้องห้องหนึ่งก็20นาทีประมาณนี้นะคะ เราอะคิดนะทุกคน เราก็โอเค เราคนนึงอะที่รู้แหละว่าเราอะทำงานแบบไหนอะไรแบบไหนนะคะ เขาก็ standard ให้เลย ห้องไอ้6ชั่วโมงต้องทำอยู่ที่ประมาณ 13 ห้อง แค่คนละ 13 ห้องจะไม่เกินนั้นค่ะทุกคน เราก็แบบ โอเค โอเค 13 6ชั่วโมงเรา13 6ชั่วโมง 13 ห้อง ที่ทำอยู่สแกนดิตตอนนี้ก็คือ 18 ห้องต่อ 8 ชั่วโมงนะคะเราก็โอเค เวลาเรา räkna เขาเรียกอะไรนะทุกคน räkna เวลาเรา นับดูแล้วอ่ะมันก็ประมาณนั้นนะคะทุกคนแล้วชอบเลยแบบโอเคนะคะ ถามค่าแรงนะคะ ค่าแรงนางบอกว่า ถ้าเป็น extra น่ะนางให้ชั่วโมงละ 147 โครน แล้วก็บวก semester นะคะ 12 หรือ 17%นี่แหละทุกคน เพราะว่าชอบฟังไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้ความนะคะ เพราะว่านางมี อะไรนะคะ หูฟังอะ telephone อะตลอดเวลาเลย บางทีนางก็รับโทรศัพท์แล้วนางพูดโทรศัพท์ช่อไม่รู้ว่านางจะพูดกับช่อหรือพูดกับโทรศัพท์เนี้ยนางบอกว่านางตัวนางเองอะกำลังจะออกจากโรงแรมนี้นะคะ ก็คือย้ายไปสาขาอื่นนะคะ แต่เป็นโรงแรมเดียวกัน นางก็เลย อยากได้คนนะคะที่เป็นงานแล้วอะมาประจำโรงแรมนี้นางก็เลยเสนอให้ช่อว่าให้ช่อถ้าช่อลาออกจากโรงแรมนั้นแล้วมาอยู่โรงแรมนางอะเงินเดือน standard ของช่อนะเท่ากับเงินเดือนที่ว่าช่อได้ตอนนี้นะคะซึ่งช่อก็ไม่รับปากทุกคนเพราะว่าช่อคิดว่า ช่อยังมีแรงที่จะแบบว่ายังไม่ทิ้งตรงนี้ระวังตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนั่นแหละทุกคนตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้งานนะคะไปเพราะว่าเรางานเต็มแล้วแต่ก็ยังได้นะคะทุกคนนางบอกว่าอาทิตย์นึง ให้มาหานางสัก2วันหรือ3วันก็ได้นะคะแล้วนางก็ถามช่อว่า ช่อจะโอเคไหมช่อจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าช่อบอกว่าช่อไม่เหนื่อย <laughs> ช่วงกอบโกยนี่คือกอบโกยเต็มที่เลยค่ะทุกคนเพราะว่า นางบอกว่านางต้องการพนักงาน extra แค่ช่วงหน้าร้อนเท่านั้นเพราะว่าหน้าร้อนอ่ะ ลูกค้าเยอะนะคะแล้วอยากได้คนที่รู้งานไม่ต้องสอนงานเยอะนะคะช่อก็โชคดีโชคดีมากๆเลยค่ะทุกคนนางก็บอกว่าไม่ต้องเอา CV ไม่ต้องเอาอะไรถ่ายแค่ เขาเรียกอะไรนะคะพาสปอร์ตของประเทศสวีเดนถ่ายแค่พาสปอร์ตที่ว่าเราได้พาสของประเทศสวีเดนแค่นั้นคือจบแล้วนางก็แบบว่าเดี๋ยวนางจะส่ง ข้อความมาว่าจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะนางก็บอกว่าถ้ามีตารางงานส่งตารางงานให้นางได้เลยนะแล้วนางจะ book เวลาว่าชอบมาทำงานอะไรยังไงนะคะ สรุปช่อก็ได้งาน extra ค่ะทุกคน คิดดูแล้วมันก็ไม่เยอะแล้วมันก็ไม่น้อยอะค่ะทุกคนก็คือแบบว่า ถ้า คิดเอาดีเลยนะคิดเอาดีเลยนะคะเราก็แบบว่าอย่างน้อยก็ดีอะเราไม่ต้องนอนเราไม่ต้องแบบว่าอยู่บ้านเราสามารถกอบโกยได้4เดือนเนี้ย4เดือนเนี้ยสามารถซื้อแอร์ได้ประมาณ3ตัวเลยเราก็คิดอย่างนี้นะคะซื้อแอร์ได้3ตัวซื้อตู้เย็นได้อีกเครื่องนึงเราคิดว่าโอเคภายใน4เดือนเนี้ยเงิน extra ที่เราไปทำอ่ะเราสามารถไปซื้อแอร์ได้3ตัวแล้วก็ซื้อตู้เย็นได้อีกเครื่องนึงก็เลยที่จะไปทำนะคะทุกคนช่วงกอบโกยค่ะทุกคนนะคะใครที่มาประเทศสวีเดนใหม่ๆนะคะช่ออยากให้ลองเปิดใจนะทุกคน ช่วงที่คุณยังไม่ได้ภาษานะคะให้ลองเปิดใจลองไปทำงานโรงแรมดูนะคะมันอาจจะหนักสำหรับคนที่ไม่เคยปลูกข้าวหรือว่า ปลูกมันหรือว่าดำนานะคะมันอาจจะไม่หนักเท่า <laughs> มันอาจจะหนักเท่านั้นหรือยังไงเขาเรียกอะไร <laughs> พูดเองก็งงเองนะคะแต่อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะถ้าเกิดว่าเราไปทำแล้วมันรู้จักเทคนิคอ่ะมันจะง่ายมากเลยนะคะทุกคนบางทีก็คือ ลักไก่อ่ะโรยผักชีโรยหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชอบไปทำงานอะไรยังไงชอบจะอัปเดตให้ดูนะคะทุกคนก็คืองานเก่าก็ยังไม่ปล่อยงานเก่าก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมก็คือ100%ส่วนงานใหม่ก็คือเราเอาแค่ เวลาที่เราหยุดอะค่ะ ledig เนาะที่นี่เขาจะเรียก ledig เวลาที่เราจะเอาเวลาที่เราหยุดอะไปทำงานเสริมนะคะตรงนั้นเองก็6ชั่วโมงต่อวันก็ถือว่าโอเคค่ะทุกคนก็ยังมีเวลามาซักผ้าถูบ้านอยู่ โอเคค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูเนาะ ใครที่แบบว่ามาแล้วมาประเทศสวีเดนใหม่ๆ แล้วยังไม่หางานหรือว่าภาษายังไม่ได้ได้ภาษาอังกฤษนี่ งานแรกที่อยากให้ไปหาเลยคืองานโรงแรมค่ะ ไม่ต้องไปสมัครไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าใจแบบว่าอยากได้งานจริงๆ ช่อแนะนำให้ไปตรงที่โรงแรมเลยลงเดินไปถามตรง reception เลยค่ะว่า ฉันมาสมัครงานแม่บ้าน housekeeping เนี่ยได้ไหมนะคะ แต่ที่โรงแรมที่ช่อไปวันนี้เขาเรียกว่า supervisor นะคะ supervisor ซึ่งเราก็แบบว่ามันแปลว่าอะไรเขาบอกว่าก็เรียก housekeeping นั่นแหละ แต่ว่าเขาจะใช้คำที่แบบว่าสูงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ให้มองว่า housekeeping นะคะ ให้มองว่าsupervisor ใช่ไหม V I V I S O R visor supervisor ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่เงินเดือนก็คือได้กับ standard เท่าๆกับงานทั่วไปค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ โอเค ไปแล้ว <laughs> ไปหาอะไรทานก่อนไปแล้วค่ะ